วันนี้เราจะมารีวิวตู้เชื่อม3ระบบนะฮะ ยี่ห้อ DELTON รุ่น TX99G นะครับ X-SERIES ห่อจะประมาณนี้ครับได้มาราคา1,000 กว่าบาท
ต้องกินเบาๆ
น่าจะเป็นจากขนส่งนะ เป็นตู้เชื่อมอันนี้เลย
มีต้น
น่าจะเป็นจากการขนส่งนะฮะ ทะลุเลยไม่รู้อะไรเสียหายไหม มาแกะดูด้วย คู่มือ หน้ากาก สายกาวกันเหล็ก
เดี๋ยว
แล้วก็ จะเป็นหัวมิก
คืออะไร
สายของหัวมิกนะฮะ
เย้ย นี่คืออะไร
ประมาณนี้
ไปกระเซ็กค่ะ
นี่ก็จะเป็นลวดเชื่อมที่แถมมานะครับ นี่ มันดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่าเสียหายไหม ทะลุเลย เขาก็จะมีจุกยางสุบมา ประมาณนี้
หาให้แม่เลย หาให้แม่ แม่อยู่ไหนหาให้แม่เลย หาให้แม่เลยอ่ะ
นี่ครับประมาณนี้ของแถม
จากมี หาให้ยายเลย
หน้ากาก
หาให้ยายเลย หาแก้วหาแก้วให้แม่เลย แม่ แม่ เอามาหาแก้วให้แม่เลย มาหาแก้วให้แม่เลย แม่แม่แม่อยู่นี่แม่แม่เออแม่ โอ้มาได้ก่อน
โอ้โห
ตามมา
เอาใส่กระปุกมันก็ไปเฮก็ไม่ใหญ่หอยเหี้ยวแล้ว
เก็บเอาวะไอ้
เก็บหอยเหี้ยวแล้ว
มาเก็บอย่างนี้ ไอ้เก็บอย่าง อะไร
ประกอบหน้ากากนะครับ
โอ้ยเละสองเหี้ยวสามเหี้ยวแล้ว
ของแถมก็จะประมาณนี้นะครับมีหน้ากากแปรงขัด คู่มือ
มาเลี้ยงจะสั่งก็ตาม
สายดินกับ ตัวจับ ลวดเชื่อมนะ แล้วก็หัวมิก ตัวเครื่อง เปิดฝาใส่ลวดด้านนี้
อย่า
ก็จะมีวิธีใช้งานอยู่ คลิปนี้เป็น คลิปเปิดกล่องแนะนำอุปกรณ์ไปก่อนนะฮะ ส่วนวิธีการใช้เดี๋ยวผมขอไปฝึกก่อน เพราะผมไม่เคยใช้เหมือนกัน เอาไว้ติดตามคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ